เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Futures นะคะ อยู่ในสายกับเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับคำถามที่เจอกันตลอดทุกวันนี้เลยครับ หลายคนถามว่าทองจะไปต่อไหมซื้อทันหรือเปล่ายังพอจะไหวไหมครับ
ค่ะ ก็ราคาทองคำขึ้นมาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
จากต้นปีนะคะ แล้วก็ถือว่าถือว่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย ก็ก็เป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนที่มีการเข้ามาถือครองตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ ก็
ค่ะ
ข่าวตัวที่เป็นตัวหลักๆที่ทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมา ก็ตอนนี้เองก็เป็นในเรื่องของความกังวลของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เองนะคะ เลยทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยถดถอย ราคาทองคำก็เลยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
แต่ว่าโดยรวมนะคะจากนี้ไปเนี่ยค่ะจนถึงปลายปีนะคะทาง YLG เราก็ยังมองค่อนข้างบวกสำหรับตัวราคาทองคำนะคะ เพราะว่าเรามองว่าเศรษฐกิจโลกในระยะจากนี้ไปเนี่ยค่ะ โอกาสในการฟื้นตัวอันใกล้อาจจะยังต้องใช้เวลาอยู่นะคะ น่า
ฮะ
ค่ะ
จะยังไม่ได้เร็วๆนี้ ดังนั้นเองค่ะ ก็ทองคำก็ยังเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่นักลงทุนน่าจะมีการทยอยเข้ามาสะสมหรือว่าโยกย้ายการลงทุนเข้ามาค่ะ
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่ามีการคาดการณ์กันว่าอาจจะไปได้ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หรืออาจจะได้เห็นตัวเลข สองพัน อันนี้คือมันมีความเป็นไปได้แล้วเอาปัจจัยอะไรนะมาเป็นตัวหนุนให้ทองคำเนี่ยไปได้ไกลขนาดนั้นคะคุณมนต์คะ
ค่ะ อย่างตอนนี้เองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปดูเอ่อนักวิเคราะห์หรือว่าเอ่อโบรกโบรกต่างประเทศเองเนี่ยค่ะ หลายๆที่เองก็ให้แนวโน้มของของราคาทองคำค่อนข้างสูงทีเดียวนะ
ค่ะ
บางทีให้ขึ้นไปจนถึงประมาณสัก สองพัน จนถึง สามพัน เหรียญ ยูเอส
โอ้โห
ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้เลยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ฮะ
หลักๆเนี่ยมองไปในเรื่องของปัจจัยของเศรษฐกิจทั่วโลกที่ตอนนี้นะคะอยู่ในสภาพที่ถดถอย อย่างตอนนี้ในประเทศในประเทศบ้านเราเองเราอาจจะดูปลอดภัยนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปดูที่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ อัตราการติดเชื้อนะคะ ในประเทศอื่นๆเนี่ยถือว่ายังค่อนข้างน่าเป็นห่วง และถ้าตัวเลข จี ดี พี ของแต่ละประเทศเนี่ยค่ะ อย่างในในประเทศเราถึงแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยจะจะไม่มีแหละที่เป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศด้วยกันเอง แต่ จี ดี พี ของเราก็ก็ยังดูไม่ดีนะ แล้วถ้าไปดูในฝั่งสหรัฐเนี่ยค่ะ ตอนนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เองก็ให้ จี ดี พี เนี่ยติดลบถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ละ และฝั่งยุโรปเนี่ย
ค่ะ
จี ดี พี ก็ target ติดลบถึง สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ที่เป็นสัญญาณลบนะคะสำหรับเศรษฐกิจ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตลาดทองคำเนี่ยค่ะเป็นที่น่าสนใจของ
อืม
ของนักลงทุนค่ะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ประกอบกับในแง่ของเอ่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยค่ะ เชื่อว่าหลังจากนี้ไปอีกจนถึงปี สองพัน สิบสอง อัตราดอกเบี้ยนโยบายของไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเองนะคะที่ที่เป็นตัวหลักเนี่ยประเทศหลักเนี่ยค่ะ ก็น่าจะยังต่ำอยู่ที่ระดับประมาณเนี้ยค่ะศูนย์จนถึง ศูนย์จุดสองห้า อย่างนี้คงต่อไป อันนี้ก็ยังจะเป็นปัจจัยที่ที่ส่งผลทำให้
ค่ะ
ประเทศธนาคารกลางทั่วโลกประเทศอื่นๆเนี่ยยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายระดับต่ำอันนี้ก็จะยังเป็นผลบวกสำหรับตัวราคาทองคำด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ฮะถ้าถ้าเป็นจังหวะแบบนี้แปลว่าถ้าอยากจะซื้อทองยังพอซื้อได้กับราคาแถวนี้ไหมครับหรือว่าต้องรอไปแถวไหนจะปลอดภัยกว่าจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดอยากจะ enjoy กับราคาไปไกลๆแบบนี้จะยังไงดีฮะ
ค่ะ คือมองว่าราคาทองคำเนี่ยก็ขึ้นมาสูงมากแล้วเหมือนกันนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เองนะคะ แล้วก็แต่ว่าถามว่าเคยในอดีตเนี่ยราคาทองคำเคยสูงกว่านี้ไหม ก็ก็เคยมีมีราคาที่ที่ทำไว้สูงกว่านี้ อย่างวันนี้เองนะคะ แนวต้านแนวต้านต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ตอนประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าก็อยากจะให้นักลงทุนกลับมาดูค่ะว่าภาพรวมเนี่ย ถ้าเรามองเป็นในแง่ของการลงทุนเนี่ยค่ะว่าสัดส่วนที่ดีของการถือทองเนี่ยค่ะควรจะมีอยู่ในพอร์ตการลงทุนเนี่ยไม่ไม่มากเกินไปนะคะ
ค่ะ
อืม
อย่างน้อยก็ควรจะมีอยู่มีอยู่ไม่ควรจะมากกว่าประมาณ ห้าจนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แล้วแต่ความถนัดของนักลงทุนนะคะ
อือฮึ
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยค่ะอันนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นภาพใหญ่ก่อนว่าเราควรจะถือทองไหมก็คือควรจะมีค่ะแต่ควรจะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าจนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เลยว่าว่านักลงทุนมองว่าสัดส่วนเท่าไหร่ที่ที่ที่ฉันถนัดนะคะก็อยู่ประมาณนี้ค่ะแล้วจังหวะไหนที่ควรเข้าซื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มองว่าถ้ามีจังหวะของการปรับลดลงมาของราคาทองคำก็ยังสามารถยังแนะนำค่ะว่ายังสามารถเข้าซื้อได้นะคะเพราะว่าอัพไซด์ของราคาทองคำก็ยังมีแต่แต่ก็มีไม่มากแล้วนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากที่ปีนี้ทั้งปีเนี่ยค่ะก็ขึ้นมาประมาณสัก สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ละค่ะตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันแต่ถามว่าแนวโน้มจากนี้จนถึงอีกสองปีก็ยังเป็นภาพขึ้นของตัวราคาทองคำอยู่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะข่าวคราวเรื่องของวัคซีนกับยาเนี่ยนะคะไตรมาสที่สามเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเหมือนกันอันนี้จะเป็นตัวที่มากดดันนะคะให้ราคาทองคำไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่ไหมคะเพราะตอนนี้เห็นบอกว่าบางบริษัทเนี่ยก็เริ่มจะนำมาทดลองใช้จริงๆกันแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งปัจจัยที่กดดันตัวราคาทองคำด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็เชื่อว่าก็จะไม่ได้ทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยพุ่งลงเอ่อเป็นเป็นเอ่อร่วงลงมาเลยเพราะว่า ถึงแม้ว่าวัคซีนจะออกมาก็ต้องมีระยะเวลาในการทดลองใช้กว่าจะมีการกลับมาทดลองใช้แล้วเอ่อในแง่กลับมาในแง่ของเศรษฐกิจล่ะคะในแง่ของเอ่อความมั่นใจหรือว่าการ
ค่ะ
spending หรือว่าการกลับมาจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคเมื่อไหร่ที่ นักลงทุนหรือว่าผู้บริโภคจะกลับมาใช้เงินที่เลเวลเดิมเหมือนประมาณปีก่อนหน้าที่ก่อนจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นหรือว่าในภาคของภาคธุรกิจต่างๆที่ก่อนหน้าจะเกิดการ crash ขึ้นมานะคะเพราะว่าอย่างในช่วง สามสี่ เดือนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาอันสั้นนะคะแต่ก็ทำให้ธุรกิจหลายๆธุรกิจที่ก่อร่างสร้างตัวกันมาเป็นสิบ สิบปีก็ล้มไปได้เหมือนกันดังนั้นกว่าจะใช้ระยะเวลาในการฟื้นกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ก็เชื่อว่าไม่ได้ไม่ได้เร็วค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะ ได้ค่ะนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณมนต์คะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ